ครับวันนี้คือได้รับมอบหมายนะฮะจากท่านสสจรัสคุ้มไข่น้ำนะสสเขตแปดพรรคประชาชนจังหวัดชลบุรีครับซึ่งมีประชาชนในเขตพื้นที่นะฮะตำบลตะเคียนเตี้ยมาร้องขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมในทางคดีในกรณีที่เขาและพ่อเขาเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ยเขาก็ได้พยายามมาติดต่อแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงฮะหลังจากที่เราแจ้งความไปแล้วเนี่ยฮะปรากฏว่าอีกสองวันรุ่งขึ้นนะฮะปรากฏว่าพ่อเขาเนี่ยถูกพบกลายเป็นศพ ถูกแขวนคออยู่นะฮะในเช้าวันที่เจ็ดนะครับซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยหลายๆคนในพื้นที่เองก็สงสัยของสาเหตุในการตายของพ่อเขาเพราะว่าปกติแล้วในการถูกคอเสียชีวิตเนี่ยเราจะเห็นหลายๆภาพหรือจากหลายๆคดีก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมองออกเลยว่า ถ้าผูกคอจะเป็นแบบนี้แต่สำหรับพ่อเขาเองเนี่ย ประชาชนหรือประชาชนทั่วทั่วทั่วไปอ่ะวิญญูชนทั่วทั่วไปดูแล้วเนี่ยเหมือนกับ จะถูกจัดฉากหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้สองวันวันที่ห้าเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายจากวัยรุ่นกว่าสิบคนรุมทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ แล้วประกอบกับว่าทางเขาเองเนี่ยถูกพ่อเขานี่ถูกข่มขู่ด้วยว่าให้ออกจากพื้นที่ถ้าไม่ออกจากพื้นที่จะเอาเจ้าที่หรือว่าหน่วยงานของราชการเนี่ยมาดำเนินการ ด้วยสาเหตุนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหลายประเด็นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของพ่อเขาเองอาจจะไม่มีช่องทางในการต่อสู้ทางคดีเพราะว่าถูกข่มขู่ถูกทำร้ายร่างกายและถูกข่มขู่แล้วไม่สามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ประเด็นที่หนึ่งอาจจะน้อยใจหรือไปแขวนคอเองก็ได้ประเด็นที่สองที่เราสงสัยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเองเนี่ย ทำไมสภาพศพที่เจอเนี่ยทำไม ไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นมาทุกๆคดีที่เคยผ่านมาไม่เป็นแบบนี้และหลายคนประชาชนทั่วไปก็เข้าใจว่าน่าจะถูกจัดฉากหรือเปล่า ไอ้เรื่องนี้เราก็เลยมา ลูกชายเขาแล้วก็ญาตินะครับก็เลยขอความช่วยเหลือมายังท่านสสจรัสคุ้มไข่น้ำเขตแปดจังหวัดชลบุรีช่วยให้ความเป็นธรรมเพราะว่าเขาก็ไม่มีปัญญาที่มาต่อสู้ตามกระบวนการกฎหมายและไม่รู้กฎหมายนะฮะท่านสสจรัสคุ้มไข่น้ำก็เลยมอบหมายผมนะครับผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสส แล้วก็ทีมงานผู้ชำนาญการและผู้ช่วยสสที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยช่วยประสานงานนะพาน้องพงศกรเนี่ยฮะผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยในการแจ้งความพนักงานสอบสวนเนี่ยเรามีการแจ้งความตั้งนานแล้วแล้วก็มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงานสสจรัสคุ้มไข่น้ำเนี่ยเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเลยนะฮะส่งให้พนักงานสอบสวนนะฮะ เจ้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงเนี่ยฮะหลังจากส่งให้ข้อมูลให้พนักงานสอบสวนแล้วเนี่ย ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน เราติดตามความคืบหน้ากับพนักงานสอบสวนปรากฏว่าพนักงานสอบสวนยังไม่ดำเนินการอะไรเลยนะครับ ที่เจ้าของคดีนะฮะเราก็เลยลงพื้นที่อีกหนึ่งรอบรอบนี้เราก็ขอประสานงานอีกรอบหนึ่งโดยโดยให้ความอนุเคราะห์จากท่านผู้กำกับนะฮะท่านก็ประสานงานให้กับชุดสืบสวนสภ.บางละมุงลงพื้นที่กับเราด้วยเพื่อเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมในวันลงพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเพื่อถ่ายภาพต่างๆเพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมกับทีมงานท่านสสเนี่ยแล้วก็มาส่งให้พนักงานสอบสวนแล้ว แล้ววันนั้นเองเนี่ยพอชุดสืบสวนลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าผู้ ผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ถูกกล่าวหาเองเนี่ยก็ได้มาปรากฏตัวแล้วมาแสดงตนต่อหน้าพนักงานสอบสวนด้วย ว่ารับสารภาพผมเป็นคนทำเองกับพวก ซึ่งเมื่อพนักงานเมื่อผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยปรากฏตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว ซึ่งวันนั้นเราเข้าใจว่าพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วเพราะว่าเขารับสารภาพแต่ปรากฏว่าผ่านไปอีกหนึ่งเดือน เราก็เลยโทรสอบถามในส่วนของพนักงานสอบสวนว่าตอนนี้คดีมีความคืบหน้าอย่างไร เมื่อวันที่หก กุมภาพันธ์นะครับพนักงานสอบสวนโทรมาแจ้ง ว่าในส่วนของตอนนี้ ผมทราบตัว ผู้ต้องผู้ต้องหาผู้ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยทั้งหมดแล้วนะจำนวนกี่คนกี่คนแล้วประสงค์ ช่วยประสานงานกับผู้เสียหายให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวที่เรื่องที่ที่เรื่องสื่อขอขอขอทางสื่อนะไม่เป็นไร
เก็บเป็นหลักฐานขอบคุณมากครับ
คือคือผมจะทราบความคืบหน้าในทางคดีครับคือตอนนี้ในเรื่องของคดีทางนี้พนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาหรือยัง
แล้วกำลังออกหมายเรียกที่ให้มารับทราบข้อกล่าวหาอยู่ครับ
กำลังจะ
ไม่ได้
เราออกหมายเรียก
ครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนกำลังออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ใช่ครับ ครับ
รู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้วว่ามีมีกี่คนยังไงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
รู้แล้วฮะ รายละเอียดในคดีเดี๋ยวขอนี่ก่อน
ครับ
ครับเมื่อวานคุยกันแล้วฮะเดี๋ยวเร่งรัดให้ครับครับ
ก็อยากให้ท่านช่วยหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไม่เป็นคนธรรมดาแหละเขามาร้องขอความช่วยเหลือ
ครับครับเข้าใจครับ
จากทางผู้กำกับเพราะว่าในส่วนของจากทางสสเนี่ยเพราะว่าให้สสช่วยประสานงานในทางกฎหมายช่วยเหลือทางคดีให้เพราะว่าเขาไม่มีหลักในการต่อสู้นะฮะ ก็เลยอยากจะร้องขอให้ทางผู้กำกับช่วยช่วยช่วยทำงาน
ได้ครับยินดีเลยครับ ครับ
ครับท่านครับในส่วนของรูปคดีมีความหนักใจอะไรไหมครับท่าน
ไม่มีฮะก็ผมก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับพอดีเอ่อทางท่านผู้ช่วยสสมาเราก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนระเบียบกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีความไม่ ได้ประสานงานกันไม่เข้าใจผมเดี๋ยวผมจะตอบท่านผู้ช่วยสสเป็นหนังสืออีกทีนึง
ครับ ในส่วนของ detail เนี่ยเห็นว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยเอ่อพอมีอิทธิพลบ้างรู้จักกับเจ้าหน้าที่บ้างในความคิดเป็นไงครับตรงนี้
อืม รายละเอียดเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นอาจจะเป็นความเข้าใจส่วนตัวนะครับมันไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายนะครับเราก็ต้องทำตามกฎหมายทุกขั้นตอน
ครับผม
ครับ
งั้นอยากให้ท่านฝากถึงผู้เสียหายนะครับว่า จะให้แนวทางยังไงครับผม
เอ่อก็ให้ความเป็นธรรมตามข้อเท็จจริงแล้วก็ตามกฎหมายนะครับแล้วก็จะเร่งรัดเรื่องคดีให้ให้รวดเร็วขึ้นครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาให้ข้อมูลบางทีปริมาณงานของบางละมุงมันมีเยอะบางทีเราอาจจะ ควบคุมกับดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ
อันนี้เป็นกระบอกเสียงที่เราจะไปเป็นมากับร้องเรียนอีกทีนึงครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ
เพชรเดี๋ยวไปลงทะเบียนรับผมเดี๋ยวผมตอบเป็นอาจจะสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวตอบหนังสือให้
ได้ครับผมลงลงรับ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมทีมผู้กับตรงนี้ครับ